ทำงานสมมุติ9โมง <laughs> อยากให้กล้องเห็นมากเลยเมื่อกี้นี้ ให้พี่เนทตดโชว์ไหมทุกคนพี่เนทเป็น
ไม่
farting machine นะตดโหด
บ้า
แล้วขอพูดอีกนิดนึงในคลิปห้องมืดจะบอกว่าคนตดไม่ใช่พี่ชาร์ปแต่เป็นพี่เนทนะคะทุกคน
เออ
ความจริงเปิดเผย
ความจริงเปิดเผยแล้วในวันนี้ใครไม่ดูไลฟ์นี้บอกเลยว่าพลาด โอเคนั่นแหละ แล้วคือบางคนทำงานสมมติ9โมงถึง4โมงเย็น คนปกติทำงานแบบนั้นแต่เราทำใช่ 8 โมงถึง5 โมงแต่เราทำงานบางทีถึง5ทุ่มก็มี
8โมง ถึง 5 โมง
อย่างวันที่ไปที่กาตาร์เอวาต้องแบบถ่ายคลิปเดินในห้างจำได้ไหมต้องทำถึง4ทุ่ม
จำได้
มันก็จะมีความเหนื่อยบางทีก็มีเหมือนกันที่แบบไม่อยากถ่าย มันมีอารมณ์นี้จริงๆที่แบบ <laughs> ไม่อยากถ่ายวันนี้ขอเลื่อนได้ไหมวันนี้ขอยกเลิกได้ไหม แต่พี่เนทคือเป็นคนที่สุดยอดมากนะ ต่อให้เขาเหนื่อยแค่ไหน เขาก็จะถ่าย เขาก็จะแบบฮึบแล้วก็ สู้ให้ได้อะไรแบบนี้ค่ะ ซึ่งก็เป็นเหมือน แรงบันดาลใจที่หนูเห็นทำให้หนูแบบก็อยากสู้เหมือนกัน แต่ถามว่าเหนื่อยไหม เอาจริง ๆ มันเหนื่อยแน่นอน <laughs> มันเหนื่อยแน่นอนเพราะเราต้องคิดตลอดเวลา เราต้องพูดตลอดเวลา
ลองคิด
ต่อให้วันที่ได้พักก็เหนื่อยถ้าถ่ายคลิป
อันนี้ ยกตัวอย่างเมื่อเช้า เราพูดละเอียดไม่ได้ เพราะมันยังไม่ได้ตัดต่ออะไร แต่เราไป ตั้งแต่
อ๋อ
เราไปตั้งแต่6โมงเช้าเราอยู่ที่นี่เลย
Love you ค่ะเอวาเนท Family เอวา Sunshine พวกเราครอบครัวเอวาคือ โอเคต่อ
ได้ไม่เป็นไร
อืม
ใช่เราก็ ที่เอวาพูดถึงว่ามันเหนื่อยส่วนหนึ่งเราออกตั้งแต่6โมงเช้าเราไป เราถ่ายทั้งหมดถึงเที่ยงกลางแดดเหนื่อยเหงื่อแตกน้ำท่วมทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วทางวันนั้น 6 ชั่วโมงที่เราถ่าย อาจจะเพียงแค่2 นาที ไม่ถึงอาจจะแค่1นาทีในคลิปเลย
ใช่
6ชั่วโมงเพื่อ1นาที
บางทีแบบมันก็เครียดบางทีเหมือนแบบเอ้ยคอนเทนต์หมดแล้วคิดไม่ออกจะทำคอนเทนต์อะไรต่อดีเพราะมันเหมือนเป็นอาชีพของเราเหมือนวันนึงแบบเอ้ยวันนี้คิดไม่ได้เราก็ต้องพยายามหาทางให้ได้นะคะ เพื่อที่จะให้มันไปต่อ
แต่แรงบันดาลใจคือ พอเราเห็นคอมเมนต์ของแฟนคลับคนแบบเป็นกำลังใจให้เขียนคนว่าชอบหรือแบบหลายคนจะแบบเอ้ยวันนี้มีวันที่แย่มาก แต่พอมาดูคลิปนี้ของเอวากับเนทหรือดูคลิปนั้นหรือนี้มันคือว่าเขาว่ามันช่วยหรือมันเป็นความสุขแบบโอ้มันโคตรเป็น
ใช่เอวาจะพูดอย่างนั้นกับพี่เนทตลอดพี่เนทรู้เอวาจะพูดตลอดว่าแบบ
รู้สึกดีมาก
เนี่ยวันนี้มีคอมเมนต์แบบนี้นะ บางคนเขียนว่าวันนี้เจอวันแย่ๆมาสมมุติแบบมีคนเขียนแบบทะเลาะกับแฟนมาที่ทำงานไม่ดี แต่พอดูคลิปเอวาดูคลิปพี่เนทแล้วทำให้เขาแบบอารมณ์ดีมีความสุขหนูว่าอันนี้ก็คือ เป็นกำไรชีวิตของเรานะที่ทำให้คนบางคนที่เราไม่เคยรู้จักเลย ไม่เคยเจอหน้าเขามีความสุขกับการได้เห็นเราหนูว่าอันนี้มันก็เป็นเหมือนการให้อย่างหนึ่งจริงๆหนูคิดว่าการที่คนเราดังอ่ะมันไม่ใช่แค่แบบความสุขอย่างเดียว แต่มันคือเหมือนพอคุณดังอ่ะเวลาคุณพูดอะไร คนจะหันมาฟัง คนจะได้ยินมันเป็นเหมือนเราดังแล้วมันเป็นเหมือนโอกาสที่เราจะทำความดีมากขึ้น
ใช่ ใช่
ผมบอกว่าแบบนั้นนะคะ
อันนี้ไหม เรามาเล่นเกมสั้นๆ สนุกสนุกกับคนที่อยู่บ้าน
ได้เลย
แล้วหลังจากนั้นเราก็เล่นเกมกับชัปปี้ด้วย Mr. Social What
พี่เอวาถ่ายคลิปเกี่ยวกับผีได้ไหมคะจะบอกว่าเดี๋ยวจะมีแน่นอนแล้วกับ Epic Time ด้วยจะมีแบบส่องผีทุกอย่างเลยบอกได้ไหมว่าทำที่ไหน
เร็วๆนี้ อย่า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 รอก่อน
ยาย <laughs> หนูชอบ spoil อ่ะแล้วพี่เนทก็แบบอย่า spoil เราติดตาม
spoil ไม่ได้ spoil ไม่ได้
โอ้เวลาเครียดเวลานึกอะไรไม่ออกมาดูช่องเนทช่องเอวาช่องทุกคนคลายเครียดมากๆเลย เฮ้ยเดี๋ยวไปถ่ายนี่ดีกว่าเดี๋ยวรีวิวบ้านพี่เนทดีกว่าถ่ายรีวิวบ้านพี่เนทในกรุงเทพ มีคนอยากเห็น
พี่เคยทำกี่
ไม่เป็นไรนานแล้วเดี๋ยวห
โอ้ไอ้หนู
นูรีวิว เขาอยากเห็นเอวารีวิวบ้านพี่เนทในกรุงเทพบ้าง
โอ้ ถ้ารีวิวบ้านพี่มาเล่นเกมนี้ก่อน
โอเคหนูชอบ
โอเค เราจะทำคำถาม แล้วใคร
Love you all ขอบคุณนะคะได้อ่านคอมเมนต์เมื่อกี้น่ารักมาก
ที่ตอบก่อนเดี๋ยวเราจะอ่านชื่อเลย
โอเค เราจะมาถามคำถามวันนี้ใครที่ตอบก่อนมาดูกันว่าใครจะเป็นผู้ชนะ
อู้ อู้ โอ้โห โอ้โหอ่านไม่ออกลายมือคนเขียนใหม่
แต่หนูว่าถ้าแจกได้นะแจกไหมโปสเตอร์
Your choice ได้หมด
Yeah, I'll do it. เตยค่ะเดี๋ยวจะบอกช่องทางแต่ละช่องทางแล้วเตยดูคอมเมนต์ให้อันแรกนะ โอเคแล้วก็เตยจำชื่อค่ะโอเคเดี๋ยวว่าจะเล่นเกมนะคะใครที่ชนะซีเกมครับหยิบอันนี้ให้หน่อยได้ไหมคะ
ระวังมันระวังตก
สรุปทุกอย่างตกหมดใช่
ไม่ได้มันผูกเอาไว้มันผูกเอาไว้
อ๋อต้องเอาขวดลวดออกโอเคเอาอย่างนี้ใครที่ชนะเกมนะคะไอวาจะแจกอันนี้ส่งถึงบ้านเลยคือโปสเตอร์
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
limited edition มีแค่อันเดียวเพราะมีแค่ที่บ้านเอ่วา
ไม หนูจะไม่ให้อันนี้อันนี้ของพี่
ใช่ให้อันนี้เลย
ไม่ได้
ลงทุนเพื่อแฟนคลับไม่รักแฟนคลับเนวา
ไม่ได้ รักแต่ว่าอันนี้ของอันนี้พิเศษอันนี้ของพี่
ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวเขียนให้ใหม่
หนูมีอันอื่น
ไม่เดี๋ยวเขียนให้ใหม่
ไม่ของพี่
เดี๋ยวเขียนให้เอาอย่างนี้ใครอยากได้อันนี้ของพี่เนท
ไม่ให้
ใครอยากได้อันนี้ของพี่เนทคอมเมนต์มาบอกเราแล้วตอนนี้เลยก่อนที่จะหมดสิ
ไม่ให้นะ ใครจะขออะไรผมไม่ให้
อ่ะก็รอดูก่อนไงว่าจะมีคนอยากได้
พี่ไม่
จะเอา
ไม่
จะเอา
หนูมีรูปนี้อีก500อันที่บ้าน
ไม่ถึง50อัน
50อันก็เอาอันนี้ไปให้พวกเขาแต่
ก็ เอาอันนี้ให้แล้วเดี๋ยวหนูเขียนให้ใหม่
ไม่เอาอันนี้พิเศษของพี่
ทำไมมันพิเศษยังไงขอคำตอบมันพิเศษยังไง
นี่ก็อันแรกที่หนูให้พี่ไง
แล้วมันต่างจากถ้าหนูให้ตอนนี้
เขาบอกปรึกษากันก่อนจะให้ไม่ให้คุยกันก่อน
ไม่ให้ จบ ไม่ให้ครับ
ไม่ให้ต่อให้คนบอกว่าเอ้ยให้1 ล้านบาท
ไม่ให้
10 ล้าน
ไม่ให้ อ่ะขึ้นเลขเองขึ้นเลขเอง
100 ล้าน
100 ล้านอ้าวครับได้ครับได้
100 ล้านเพื่อกระดาษแผ่นเดียวโอ้ย
อ่า
โอเค ทุกคนก็เห็นแล้วว่ามันมีค่ามากแค่ไหนสำหรับอยากได้คลิปอยากได้คลิป
โอเค
โอเค
ถ้างั้นถามคำถาม
คำถามก็คือเดี๋ยวจะถามคำถามนะคะ
เป็น
แล้วตอนนี้จะมีแพลตฟอร์ม 3 อันคือมี TikTok YouTube แล้วก็ Facebook นะคะ ตอนนี้เรามีแอดมิน 2 คนผู้น่ารักของเรานะคะ จะดูให้ว่าใครเป็นคนแรก ตื่นเต้นมากๆเพราะฉะนั้นคนแรกนะคะ พิมพ์คำตอบที่ถูกต้องมานะคะ แล้วก็เดี๋ยวเตยกับน้องซีเกมนะคะ จะเขียนชื่อนะคะ แล้วก็ให้ส่งข้อความมาในเพจ Sunflow Eva ใน Facebook ได้หรือว่า DM มาหาเอวาได้เลย เอวาจะพยายามหาให้เจอ <laughs> อะไร
โอเค
แล้วก็ต้องแคปด้วยนะว่าเป็นโปรไฟล์ของตัวเองจริงๆนะคะเราจะได้อันนี้ไปเลยพร้อมไหมเดดี
เฮ้ย เอวาจะแจกจริงเหรอเนี่ย
แจกจริง ไม่แจกอันใหม่ ไม่แจกของพี่เนท
เออเขาบอกมีคนบอกว่าเอาอันใหม่มีคนบอกคอมเมนต์ว่า
อันใหม่อันใหม่อันใหม่
เอาอันใหม่
เอาอันใหม่
อันใหม่
เอาอันใหม่
เอาอันใหม่อันนี้เดี๋ยวเน็ตงอน
ใช่ร้องไห้นะพี่เนทเป็นคนไม่รู้รู้ว่าตอนที่มาเจอครั้งแรกอะพี่เนทดูเป็นผู้ชายที่แบบ manly มากๆทุกคนจะมาแบบสวัสดีครับผมไม่เนทวันนี้เราจะมาทุบคุก24 ชั่วโมงอะไรอย่างงี้
ก็พี่ไม่แมนลี่เหรอ
คือดู manly มากแต่พออยู่กับพี่เนทเขาเป็นแบบงอแงแบบเมื่อกี้เขาเป็นผู้ชายที่sensitive มากแล้วเขาก็มีความเป็นเด็กมีความแบบอ่อนโยนมากๆ แล้วก็ขี้งอนมากนะคะบางทีแบบหนูตะโกนใส่พี่เนทสมมติเรียกพี่เนทว่าแบบ อีกี้ เราจะเรียกบางทีมันจะมีชื่อเยอะมากนะคะ นอกจากเดี๋ยวนี้ก็จะมีชื่อน้องเขียดตอนนี้นะคะ
อ่า
แล้วหนูก็เป็นป่าเป็นกบ ไม่รู้ทำไมเหมือนกันเพราะหนูอยากเลี้ยงกบไง ก็เลยสานฝันด้วยการให้พี่เนทเป็นน้องเขียด
อืม
แล้วบางทีพูดแบบน้องเขียดเสียงดังเขาจะแบบรู้สึกแย่เขาจะแบบเอ้ยทำไมเอวาถึงพูดเสียงดังใส่อะทำไมไม่พูดแบบพูดน้องเขียดได้
ไม่เออ
แต่ห้ามพูดว่าน้องเขียด
อ่า หนูอยากพูดแบบนี้เหรอ
อะไร
อธิบายเหตุผลเพราะว่า
เออ
คือถ้าพูดแบบน่ารักแบบไอ้เขียดไอ้เป็นยังไงไอ้เขียดมันน่ารักแต่บางครั้งแบบเขาจะแบบไอ้เขียด แล้วหน้าดุดด้วยแบบ มันไม่น่ารัก มันใจร้าย
ใช่
อ่ะ
คือเขาเป็น sensitive แบบนั้นจริงๆนะหลายคนไม่รู้พี่เนทที่เห็นแบบดู manly ดูทำแต่เขาเก่งอะยอมรับเขาเก่งกีฬาแล้วเขาเป็นคนที่ฟิตมากๆแล้วคือ ก็คือในยูทูบเบอร์ทุกคน อันนี้ไม่ได้ลำเอียงนะ แต่หนูว่าทุกคนก็เห็นว่าพี่เนทเป็นยูทูบเบอร์ที่น่าจะเก่งกีฬาที่สุดแล้วในประเทศไทย อันนี้
โอเค
เรื่องจริง
เบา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 
อยากเล่นเกมแล้ว
ก็ให้ไปแข่งวิ่งแข่งบาสเกตบอลไม่มีทางที่
เบาได้เบา เบา
daddy จะแพ้
เบาได้เบาเบาเบา ชอบเล่นกีฬาแต่ไม่ได้เก่งขนาดนั้นกับหนู
โอเค
โอเค
เราคุยถึงไหนนะลืมไปหมดแล้ว
อยากเล่นเกมแล้ว
จากนั้นหนูจะถามคำถาม
อู้
โอเค
1,800 คน
เราจะถามว่าแป๊บนึง
ขอบคุณทุกคนที่ดูมากเลยนะคะ อยู่ด้วยกันก่อนวันนี้เรามีเกมเพียบเลยแล้วก็เป็นไลฟ์ครั้งแรกของเราสองคน ถ้าใครชอบเยอะเราก็จะมาไลฟ์อีก
โอเคเราจะ
อย่าเปิดเสียงเดี๋ยวคนรู้
คำถามแรก
คำถามแรก
หนู
โอเค
ถามไปเลยอันนี้สำหรับแป๊บหนึ่งคำถามแรกสำหรับ YouTube คำถามสองสำหรับ Facebook คำถามสามสำหรับ TikTok แล้วกัน
โอเค
ทุกแพลตฟอร์มจะได้มีโอกาสตอบไม่งั้นมันจะยากมาก
อ่ะให้ดีถามก่อนอันแรก ใช่เราจะเริ่มจากแพลตฟอร์มแรกนะคะ ที่เราจะดูคนที่คอมเมนต์แรกนะคะ ก็คือ YouTube
โอเค
คนที่คอมเมนต์แรกของ YouTube นะคะ
เพราะฉะนั้นเราถาม
แล้วจะต้องบอกก่อน บางคนอาจจะเน็ตไม่ดี บางคนอาจจะเห็นว่าเฮ้ยทำไมคอมเมนต์แรก แต่ทำไมน้องเตยแบบเห็นแบบไม่ทันอะไรอย่างงี้ใช่
เราจะตามคอมเมนต์ทุกคนทุกคนที่บ้านก็จะเห็นเหมือนกัน
ใช่เราจะ ใช่ทุนจริงเหมือนกัน
คอมเมนต์แรกที่ตอบโอเค
โอเคทุกคนตื่นเต้น
คนที่ชนะจะได้รูปเอวา ในช่อง Sunflow เอวาคลิปไหน มียอดวิวมากที่สุดและมียอดวิวเท่าไหร่
ว้า
โอเค
ว
เอาอีกทีนึงนะครับ ในช่อง Sunflow Eva คลิปไหนยอดวิวมากสุด และมียอดวิวเท่าไหร่นะครับ
โอ้ยรอดูรอดู
ยอดวิวมากที่สุดและมันชื่ออะไร
ถ้าเขียนชื่อคลิปไม่ได้นะคะต้องมีชื่อคลิปแล้วก็ยอดวิวนะคะ
ยอดวิวเท่าไหร่ นี่ดูดูดู
เฮ้ยมีคนเขียนมีคนเขียนเปิดบ้านรีวิวบ้าน
อันนี้แหละ my name
ได้ไหม My name เปา
my name เปา
My name เปายินดีด้วยวู้รีวิวบ้าน3 ล้านวิวนะคะ เดี๋ยวจะส่งโปสเตอร์ไปให้ถึงบ้านเลยแล้วเอวาก็จะเขียนชื่อ แล้วก็วาดรูปให้น่ารักน่ารักแล้วก็อวยพรด้วยนะคะ แล้วก็ จากเอวาจริง
my name เปา
ๆ กับพี่เนทเลยว้าว
เดี๋ยว เราจะต้องติดต่อเขาเราจะติดต่อเขายังไง
อ๋อเดี๋ยวให้เตยส่งไปก็คือบอกแล้วว่าให้ อันนี้คือเป็นหน้าที่ของทุกคนนะคะ ที่ต้องมาติดตามเอวาก็คือหมายความว่าใครที่เป็นคนผู้ชนะนะคะ ให้แอดไลน์ @sunfloweva ก็ได้เอออันนี้น่าจะง่ายสุด
ได้
ใครที่ชนะนะคะให้แอดไลน์ @sunfloweva นะคะ แล้ว screenshot มาว่านี่คือชื่อ YouTube จริง ๆ นะคะ ว่าชื่อว่า my name เปาแล้วเอวามีผู้จัดการนะคะ พี่ปอยจะคอยตอบตลอดนะคะ เพราะฉะนั้นให้แอดไลน์มาส่งหลักฐานมาว่าเป็นคนนั้นนะคะ ที่ตอบคำถามแรกแล้วก็ตอบว่าตอบคำถามอะไร แล้วก็ถูกได้ไงให้ capture ที่ตัวเองตอบด้วยนะคะ แล้วก็ส่งมาได้เลย แล้วก็ส่งที่อยู่มา
โอเค
อย่าลืมส่งมานะ เพราะว่าเอวาไม่สามารถตามได้
ใช่
ไม่งั้นก็จะหมดสิทธิ์นะครับ
โอเค หนูถามต่อสำหรับคน Facebook แล้วกัน เมื่อกี้เราทำ YouTube ต่อไปเราจะอ่านคอมเมนต์ของ Facebook หนูต้องเลือกคำถาม
โอเค
เอาคำถามยากนิดนึง
เอ อคำถามยาก โอเค อันนี้ นี่แป๊บหนึ่งจืดๆเอาอยู่กับวันที่ดีกว่า อันนี้ยากจริงนะคะ โอเค เออเออแต่อันนี้ โอเค หนึ่งสองสาม
อันนี้ Facebook นะ
อันนี้ Facebook นะคะคำถามนี้สำหรับคนใน Facebook นะคะ คนใน Facebook เท่านั้นนะคะ ก็คือใครคนแรกที่ตอบใน Facebook จะได้โปสเตอร์เอวาไปข้างหลังนี้เลย ตามนี้ แล้วที่เอวาจะเซ็นให้ด้วย
โอเคคำถามคือ
เอวา เอ้ยผู้ผิด พี่เนท พี่จะเอาครั้งแรกจะเจอกันไหม
เอา
เอ้ยไม่เป็นโอเค
รู้แล้วต้องแล้ว
ครั้งแรกที่เอวาเจอกับพี่เนทคือวันที่เท่าไหร่
โอ้
หนูรู้อ่ะพูดงานได้ปะ ไม่ได้ถ้าเป็นแฟนคลับต้องรู้ งานเขาจัดงานขึ้นต้นด้วยตัวไอ
แล้วมันคือวันที่เท่าไหร่
ใช่แล้วงานอันนั้นคือ
ครั้งแรกที่เราเคยเจอบนโลกใบนี้
ไม่ใช่ที่ซ่อนแอบภูเก็ตนะคะ
ไม่ใช่ซ่อนแอบ
ไม่ใช่
อันนั้นคือคลิปแรกที่ลงช่องไมเมเนแต่ไม่ใช่วันแรกที่เราเจอกัน
อันนั้นคือคลิปแรกที่ลงช่องใหม่วันแรกที่เราเจอกัน
มีคนบอกว่า 14 กุมภาไม่ใช่ มีคนตอบว่างาน Idol Fight 2
ต้องบอกวันที่
อันนั้นถูกแต่ว่าเขายังไม่ได้บอกวัน
บอกวันที่เร็วๆ คุณพลอยพัชชานะคะ มีโอกาสถูก
ซ่อนแอบภูเก็ตไม่ใช่ครับ
เฮ้ยไม่ใช่ทำไมทุกคนเขียน14 กุมภา
งาน Idol Fight 2ใช่แต่ว่าวันไหน
งาน Idol Fight 2วันที่เท่าไหร่ไปดูใน YouTube กันเร็วๆทุกคน
5 เมษาไม่ใช่
เดี๋ยวนี้รู้ ทุกคนเขียนงาน Idol Fight 2 22 กุมภาไม่ใช่
โอเคโอเค
ใช่เหรอ
2 เมษา1 เมษาไม่ใช่
หนูก็ไม่รู้เหมือนกัน22 กุมภาใช่ปะ
วันที่4 Idol Fight 2วันที่
2 เมษา
4มันก็2 เมษานี่แหละ
เอ้ยมีคนรู้แล้ว
น้องกระนาง
น้องกระนางเพรานะคะ ยินดีด้วยนะคะ พี่น้องกระนางเพรานะคะ ได้โปสเตอร์ไปแล้ว เสียใจพี่พลอยพัชชานิดนึงเพราะว่าเขาตอบเป็น Idol Fight แล้ว แต่ว่าเขาเขียนมันที่อาจจะไปหาใน YouTube อยู่
แคปชื่อก่อน
โอเค แคปชื่อไว้นะคะ
โอเค
คุณน้องคณางเพลานะคะ แคปชื่อไว้เรียบร้อย ส่งข้อความมา add ไลน์ซันโซเอว่านะคะ ยังมีคำถามอีกเยอะวันนี้เราจะแจก10โปสเตอร์เราจะไปเร็วขึ้นแล้วในรอบนี้นะคะ
แจก10เลยเหรอ
ใช่
มันดูมันเยอะ มันยากลองดูตามสบายมันไลฟ์ของหนู
โอเค อันนี้ง่ายมาก
แต่เราไม่มี
ช่องทางต่อไปคือช่องทาง TikTok นะคะ
โอเคแต่
TikTok นะ
แอดมินต้องดูนะเพราะเรามองไม่เห็น
โอเคค่ะ TikTok ไม่สามารถเห็นคอมเมนต์นะคะ เดี๋ยวแอดมินจัดให้นะ
ได้หนูถามแล้วพี่ไปอ่านเลย
โอเคค่ะ โอเคเดี๋ยวไปอ่านไหม
โอเค ได้ถามก่อน
โอเค ง่ายมากอันนี้คำถามแรกใครคือคนแรกนะ ไม่มีทางไม่มีใครไม่รู้หนูมั่นใจ บ้านเอวามีทั้งหมดกี่ชั้น คนแรกที่ตอบรับไปเลยโปสเตอร์ บ้านเอวามีทั้งหมดกี่ชั้น
ชั้นใต้ดินด้วย
เออรวมชั้นใต้ดินด้วย
ไม่มีชั้นใต้ดิน
มีดิ
ชั้น ground floor ชั้นจอดรถ
แมวใช่ไหมไม่ใช่ off AOF
คนชื่อ
คนที่ตอบถูกคือ AOF off
พี่นะคะ พี่ออฟเป็นคนแรกที่ตอบถูกนะคะ อย่าลืม add ไลน์ซันโซเอวาด้วยนะ อันต่อไปไปเร็วๆเลยจะให้คนได้เยอะ
เว้ยเดี๋ยว เดี๋ยวเร็วๆไม่ได้แอดมิน
ๆอ๋อโอเคแอดมินกำลังถ่ายรูปพี่ออฟ
เดี๋ยวเอานี้เอานี้
นะคะ
เราเล่นเกมกับชัปปี้ก่อน แล้วค่อยกลับมาแจกต่อไหม
เออตอนนี้เราอยู่กันยาวๆเลยเป็นเดี๋ยวเราเล่นเกมกับชาปี้ ขอต้อนรับชาปี้จากช่องโซเชียลวันติดตามข่าวสารน่าสนใจและ
หนูหนูต้องเอาขาลง
ทันเหตุการณ์ได้นะคะกับ
มาแล้วมาแล้ว
โอเค พร้อม
โอเคพร้อม
ชับต้องอธิบายเกมเราไม่รู้มันคือเกมอะไร
อ้าว
เอา
เดี๋ยวเคยมาเคยมา
โอเคโอเค
เกมนี้คือเกม ที่เราเล่นกันบ่อยมาก
พี่ซับให้เงินเรา
อ่าฮะ
ยังจะเอาเงินอีกเหรอ หนูต้องให้พี่
เออจริง
ช่วงนี้พี่กำลังกรอบ
โอเค
อ่ะที่เราเล่นกันบ่อยมากคือการใบ้คำ
เออ
ในนี้จะมีตัวละครอยู่ในกล่องนี้
เออ
อ่าฮะ
ในกล่องนี้จะมีตัวละครอยู่
เออ
ก็จับแล้วก็ใบ้คำ
อ๋อ
ตัวละครจากที่ไหน
ทั่วโลก
หมายถึงคนที่มีชีวิตอยู่
no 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 ตัวละครคือตัวละคร
ไม่ได้ในหนัง
อาจจะในหนัง
ในการ์ตูน
เรื่องหนัง
อาจจะในหนังอาจจะในการ์ตูน
โอเค
มีคนบอกแล้ว
ก็คือ เราจะไปจับแล้วจะให้ดูว่ามันคือตัวอะไร แล้วเราก็ใบ้แล้วก็ดูว่าคุณสองคนจะทายถูกไหม
เอ้ยโอเค
เออแล้วก็ผัดกันไปใบ้คำ
โอเค คอมเมนต์นะคะว่าเชียร์ใคร โอเค ก็คือเหมือน challenge
คิดว่าเหมือนที่เราเล่นกันบนรถไฟอ่ะ
อืม
จำได้ไหม
จำไม่ได้แต่โอเคได้
ที่เราเล่นกันบนรถไฟอ่ะ
โอเคได้
ชาเล็กชาเล็กอ่ะ
ที่พี่เอ็มเป็นสติชอะ
เออสติ๊ดอ่ะสติ๊ดอ่ะ
โอเค จัดไปอ่ะเอวาก่อนไหม
โอเค
เอวา
หนูต้องใบก็คือเป็น charade เนาะ
ไม่เอวาจบแล้วก็ เอวาล้วง
จบ
เอวาล้วงแล้วได้คำอะไรแล้วก็ให้คนในกล้องดู
อ๋อ
ให้คนในกล้องดูว่ามันตัวอะไรแล้วก็
เอวายังไม่รู้ใช่ไหม
เอวาต้องรู้ดิเพื่อเขาจะได้ใบ้ให้เราเราต้องทายว่าเป็นตัวอะไร
อ๋อ
เออมันคือการใบ้คำอ่ะ
ได้ละ
แล้วก็ไปให้คนในกล้องดู
โอเคเราห้ามมอง
เราจะไม่ดูนะ
แต่
โอเค
หนูอย่าถือใกล้ถือตรงนี้มันจะได้เห็นชัด
โอเคคือตรงนี้
ไม่มอง
โอเคอ่ะ
ห้ามมองนะเพราะมันเป็น marker หนูต้องใบ้ให้ทุกคนทายถูกให้ได้โอ้โห
อย่าโกง
อย่าโกงแต่ดี อย่าโกงนี่นะคะทุกคน
ไม่มองนะหนูเก็บมันใกล้ๆหน้าเพราะหน้าชัด
โอเค